เมื่อตอนเจ๊าไปตลาดสดนะครับ มีโอกาสครับได้เจอเขาขายขอสารพัดประโยชน์นะครับ เตรียมก๋านไว้แล้วครับ ต้นมะพร้าวกะทินะครับ เพราะตอนนี้มันออกจั่นแล้วนะครับ ซื้อขอเตรียมไว้แล้วครับ รอคอยมา 10 กว่าปี๋นะครับ กว่าจะออกเป๋นจั่นได้นะครับ บ่ฮู้ต๋อนนี้คนขายยังมีชีวิตอยู่ก่อ <laughs> มันจะตี้แต๊บ่แต๊ก็ต้องลุ้นกั๋นต๋อนต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ได้เตรียมซื้อขอเพื่อจะเอามาดึงไว้นะครับ ดึงมะพร้าวกะทินะครับ เอาซื้อจะออกมาสองจั่นนะครับ ราคาก็บ่แพงครับ 65 บาทนะครับ นะครับ เดี๋ยวไว้เคาะเห็ดถอบกับหม้อนะครับ จะเอาไว้สอยมะพร้าวนะครับ นี่ครับ เตรียมงานไว้เลยนะครับ มะพร้าวกะทิตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ สองจั่นครับ ครับ หนึ่งจั่นครับ เดี๋ยวข้างครับ แล้วก็แหมนมานี่ปัดจัดนี่แหมน้อยนะครับ แหมจั่นนะครับ ก็ต้องมาลุ้นติดต๋ามกั๋นต๋อนต่อไปนะครับ มันจะออกมาเป๋นมะพร้าวกะทิอย่างตี้คนขายเขาว่าไว้ก่อนะครับ เพราะว่ารอคอยมาตั้ง 10 ปี๋นะครับ ปี้น้อง